สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องมื้อนี้ออกมานาโคกเฮาคือเก่าพี่น้อง เอามาส่องเบิ่งอีอูดก่อนพี่น้องอืมทำไมเธอถึงซกมกอย่างนี้ น้องอูดเขาบ่ทันละล้างขี้ให้เธออืมอืมเธอซกมกมากเลยอูด
ต้องสีล่างเลย
อุ้ยสภาพสภาพอูด
เอาแหละว่าเอานะว่าหากินห้องมาด้วยว่าให้กิน
อูดอืมสะดิดสะดิ่งเฮ้ยไปชกกระโปกแหน่นะพี่น้องโหบ่ทันล่างสะอูดกินหูกันแล้วบ่
มุกมุกแห้ง
ฮะ
มุกมุกแห้งเลยใช้บริล่าง
โอ้ยตูดม้อยนะบั่นท้ายมันคือเป็นนั่น
นี่ ยาแค่นี้มันเราเปลี่ยนเลยครับเอา
เด้
ไอ้นี้ที่ร่างแรงไม่เป็นไร
เอออีอูด
เพื่อนแห้งไร
ฉีดในอีอันนี้
มันห่อนเลยได้คอกพุทธตักสีกันว่า
ตักขี่กันที่ขี่มันลายอยู่
มันห่อนสีนี่
เครื่องแก้พยังมาผ่าอืมเดี๋ยวเจ้ากระจะเจียกใส่หูมันตี้เจ้าบ่เห็นเดี๋ยวผมมันสูงมันนี่มันจะสูงสามสี่บล็อกนะ
ห่อนห่อนห่อนอากาศห่อนมันสีน้ำแล้วมันห่อนแล้วจะมาแม่สีเลยไอ้สีได้ห่อน
สังเกตเบิ่งตูดมันพี่น้องอืมเขาจะทำความสะอาดให้แล้วบัด
มานี่มานี่มานี่มาไปไป
ชกมกแหน่เนาะพี่น้องพอบ่ทันล้าง <laughs> มันยังอยู่อุด บ่อุด ออกมาแล้วสะเวินหูสะเวินตาดีพี่น้อง บักเขือเจ๋ง
เมื่อวันถึกถึก
ตะกี้บ่มีนะแมงวัน
เบิด
มันมันกินน้ำ <laughs> นี่เล็กพี่น้อง เล็กอัน เล็กหกพันกว่าบาทพี่น้อง จักเซนนี่ บ่าวใจสิมาจอดสิมาเฮ็ด ดินบล็อกก็ สองร้อยก้อน ก็เบิดแล้ว ยังเหลือยังเหลือร้อยพู้นจัก สองร้อยก้อนสิหลายหยังเนาะ อันนี้ร้านผักพี่น้องสิปลูกผัก ผักกาดแล้วก็ผักหยังก็ผักกวางตุ้งผักอิหยังหั้นเด้พี่น้อง อันนั้น อันของกลางอะทางย่างเก็บ เก็บฝั่งนั้นแล้วก็มาเก็บฝั่งนี้หั้นเด้พี่น้อง เราอยากปลูกบ่ได้เราก็คันเอา เอาดินขันเอา เขตนั่นผักอันนั้น เขตนี้ผักอันนี้ไปจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วเฮ็ดขึ้นไปนี่ มันจั่งเฮ็ดรั้วอ้อมง่าย แล้วก็สิปลูกมะเขืออิหยังแหน่พี่น้องต่อไปทางนั้น สมมุติยามเราอยากปล่อยงัวเราจั่งเฮ็ดรั้วง่ายมานี่ ใส่ต้นไม้มานี่ มีอีกนานหนึ่ง เสร็จจากนานหนึ่งนานสองนาน แล้วก็นานที่สาม นานที่สามเฮ็ดเอาหานานก็เหลือเผื่อแบบนี้ สั่งว่านเขาเจ้าเขาก็เขาเจ้ามาส่งมื้อเช้านี่บ่วะ
เอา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  เอา
เล็กเข้ามาส่งเช้านี่เว้ย
ได้จ้ะ
อืม
ตัวหาผม
อืมเชียงหมูแล้วมันเห็ด บักแกง ยังอีละนอสละนอละคำเอ่ย มาเก็บมากระทันพี่น้องอุ้ยสุกเต็มต้น เต็มต้นพี่น้อง ใครอยากก็มากินได้ มาท่านหวานจำได้นี่พี่น้อง บ่แม่นมาขั้นสมได้นี่ หวานแซ่บๆ